สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกม KurtzPel เหมือนเดิม พร้อมยังพร้อมแล้ว พร้อม พร้อม พร้อมโดนตีนเลยนะ มาแล้วชาเราชมกันเลย
All right,
เขาเล่นหมัด กับลินจานะส่วนผมก็เล่น
I'm ready.
นี่แหละเหมือนเดิมโอโจด้วย เล่นหมัดสายหมัดจะสามารถพุ่งได้ อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาทำได้ไงอะสเต็ปยี่ ให้ตายเสียหลักเลยเนี่ย แย่นะโดนเป็นชุดขนาดนี้
Not bad.
เอาจริงนะไม่อยากกดเคาน์เตอร์เลย กดเคาน์เตอร์เสีย mana ครึ่งหนึ่งเนี่ย เกมอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ไอ step นี้ยังไม่หายไปอีกเหรอฮัลโหลหยุด step นี้ปกติควรหายไปนานแล้วนะ มันยังมี จะแข็งแกร่งยิ่งนัก ให้ตายเถอะแข็งแกร่งยิ่งนัก คนอะไร อันนี้ใช้นี้ไม่เป็นนะคลิกขวาใช้ไม่เป็นทำเป็นยืนแอคเดี๋ยว เฮ้ย สายหมัด ไม่น่าเชื่อว่าสายหมัดจะเสียเปรียบ อ๋อไม่อยากกดเลยฮะ เสียมานาครึ่งหนึ่งอะ
Not even close.
แน่มีการปล่อย เหมือนแมวหยอกหนู ตามสบายเลย
Huh?
น้องโอ้โดนทุกดอกอ่ะเต็มที่ เอา ให้เต็มที่เฮ้ยยังไม่โดนอีกเหรอ แข็งแกร่งยิ่งนัก ตอนขอเขาเล่น อะไรก็ไม่รู้
It's not over yet.
เอาล่ะก็ไม่มีคลิปลงโดนตีนลงแล้วกัน เฮ้ยอะไรเนี่ย มันเคาน์เตอร์ได้แล้วเหรอ แต่ก่อนเคยเคาน์เตอร์อยู่นะแล้วมันเคาน์เตอร์ไม่ได้อะไอ้ตะเกีย เฮ้ย สรุปเคาน์เตอร์อะไรได้บ้างอะอยากรู้ เสีย mana ครึ่งหนึ่ง เอาจริงนะตอนนี้ ulti อะไรใช้ไม่ได้กับเขาแล้วปุ๊บนี่เห็นไหมว่าเขาจะหลบ เฮ้ย เราก็พุ่งเราพุ่งเขาพุ่ง โอ้โห เขาโกง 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 ชิโร่เปล่าเนี่ยอันนี้ชิโร่มาเล่นเองเปล่าเนี่ย ใครรู้ว่าชิโร่คืออะไรทุกคนก็จะรู้ โอ้ยหนีรอดแล้ว โอ้ยจะเหลือเกาะไว้เพื่อ อามิตาภู กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง
Not yet, huh?
ไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกดีขนาดนี้เลย ใครเคยดูในเกมโนไลก็จะรู้นะว่าชิโร่คืออะไร ถ้าโทวะนี่ก็อีกเรื่อง อ่ะมีการวิ่งโฉกเนี่ยมัน บล็อก มันบล็อกได้ด้วยเหรอ เฮ้ย
Again.
ปกติยิ่งขวากันได้นี่ โอ้ คอมโบท่าจับนี้มันช่างเจ็บปวดและทรมาน
You just wait and see. Is it over?
เอาจริงนะ ขอบคุณที่เล่นด้วยนะแต่เอาจริงนะโดนตีนคนนี้ยังดีกว่าโดนตีนคนอื่นนะดูทรงแล้ว <laughs> เอาจริงนะ เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเขาแรงสูงไงเรามีข้อแก้ตัวได้ ถ้าเราแบบไปแรงต่ำๆแบบถ้าเราเจอแรงเดียวกันแล้วเราแพ้เราก็หน้าแตกเหมือนกันนะ เอาล่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย